สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ นะครับ สอง ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูความสดใสของบ่อปลากันวันนี้นะครับ หลังจากที่ บ่อปลาคาร์ฟของเรานะครับ มีประเด็นเรื่องของน้ำเขียวมาค่อนข้างยาวนาน ครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ สิบ นะครับ สิบ วัน ถึง สิบห้า วันละ เราทำการแก้ไขโดยการ เปิดหลอด ยู วี นะครับ อยากให้ทุกท่านดูความใสของน้ำนะฮะ ยัง ยังไม่ใสสุดนะ ตอนนี้ แต่ก็ถือว่า กลับมาละ นะครับ น้ำก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมละ จะเห็นว่ามองเห็นปลาได้ชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จากเดิมคือเรามองไม่เห็นเลยนะ <coughs> ตอนนี้เรากลับมามองเห็นได้ชัดเจนละ กระบวนการแก้ก็ อย่าลืมนะครับ เรื่องเปิดหลอด ยู วี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเวลา และสองก็ ไอประเด็นล้นน้ำเนี่ยเราล้นอยู่แล้ว <coughs> ถึงแม้ว่า ไม่ได้เปิดก็แล้วแต่ผมก็ล้นน้ำตลอดเวลาอยู่แล้วในบ่อปลาคาร์ฟเพื่อไล่เมือกนะครับ โอเค อันนี้ให้ดูความสดใสนะครับ ให้ดูความใสของน้ำไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ย กรณีไหนก็แล้วแต่เนี่ยของบ่อปลาคาร์ฟของทุกท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องน้ำเขียวขุ่น นะครับ เกิดจาก ตะไคร่น้ำเซลล์เดียว หรือเกิดจากการให้อาหารปลาที่มากเกินไปนะครับ ก็แก้นะครับ ด้วยการใช้หลอด ยู วี ถ้าท่านใดไม่มีก็ใส่ซะนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีก็ ผมแนะนำให้เปิดตลอดเวลานะครับ แล้วก็เรื่องอาหารก็ให้งดไปเลย ตอนนี้ผมก็งดอาหารตลอดนะ ผมให้นิดเดียวนะครับ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่เคยให้แต่ก่อน ปลาอยู่ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง การไม่ให้อาหารปลาก็ก็จะช่วยให้ ปลาขับถ่ายระบบ ของเสียในร่างกายเดิมเขาออกนะครับ แล้วก็ ทำให้สุขภาพเขาก็จะดีขึ้นมาระดับหนึ่งมั้งครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นคือน้ำมันก็ไม่เขียวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย สภาพน้ำโดยรวมก็ถือว่าโอเคละ ปลาก็มีความสดชื่นนะครับ อันนี้เป็นความใสของน้ำนะครับอันนี้ซูมเข้ามาใกล้ๆดูเห็นไหมฮะ ก็ไม่ขมุกขมัวไม่เขียวละ สุขภาพปลาก็สดชื่นดีนะครับ ดังนั้นก็ใช้วิธีนี้นะครับในการกำจัดน้ำเขียว ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับเพื่อจะได้ เป็นวิธีการที่ถูกต้องครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำออกทั้งหมดนะครับเราแค่ เปิด ยู วี ที่มีอยู่แล้วให้ ให้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็งดให้อาหารปลา นะครับอาหารที่เราให้เนี่ยก็มีผลกับเรื่องน้ำเขียวแน่นอนแหละแล้วก็ลดงดไปก่อนนะครับณตอนนี้เนี่ย ก็กลับมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเวลานิดเดียววันนี้อาจจะต้อง มีการล้างกรองแล้ว นะครับเพราะว่า ไอ้ตะไคร่ที่เขียวๆเนี่ยก็จะลงไปกองไว้ที่บริเวณพื้น ของ บ่อกรองของเรานะครับอาจจะต้องมีการ ฝัดออกนะครับฝัดคือ ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดบ่อกรองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาดูความสดใสกันอีกครั้งนะครับ โอเค สั้นๆแค่นี้นะครับดูความสดใสของน้ำแล้วก็ดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้น <coughs> แต่ก็ ผลที่ได้รับนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ